สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ammy Channel กันอีกแล้วนะคะ เย้ ก็คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปแกะพัสดุ EP ที่ เท่าไหร่เราจำไม่ได้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเราก็สั่งพัสดุนะคะ เป็นเครื่องเขียนของมูจิโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เย้ ก็เป็นพัสดุของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะคะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราแกะดูกันเลย อันนี้เป็นข้างในใช่ไหม เฮ้ยนี่เป็นของที่เราสั่งมานะคะ ดูสิเขาแปะเป็นเทปอย่างนี้มาน่ารักมากเลย เรามาแกะดูกัน มาดูกันที่อย่างแรกกันนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกล่องดินสอใสนะคะ เป็นกล่องดินสอใสของมูจินะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ S นะคะ เพราะว่า
ตอนแรกเราจะสั่งไซส์ L นะคะ แต่ว่าไซส์ L หมดนะคะ ก็เลยได้ไซส์ S มานะคะ
ประมาณนี้ก็จะมีเป็นแท็ก
อันนี้ก็จะเป็นกล่อง ทรงเขาก็ประมาณนี้ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นปากกามูจินั่นเองนะคะอันนี้เราอยากรีวิวมากๆนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่สั่งปากกามูจิมานะคะ เรามาแกะดูข้างในกัน
คือเราไม่รู้เราจะแกะได้นะแล้วก็เอากรรไกรแล้วกัน เราใช้กรรไกรในการแกะนะคะชิป ตรงนี้นะคะ ข้างในนะคะเริ่มดูกันให้
นี่นะคะที่เราสั่งมาทั้งหมดจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีให้กันเลย เป็นปากกามูจิสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้เป็นแบบกดนะคะ เราสั่งมาทั้งหมด 5 แท่งด้วยกันนะคะ ขนาดที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นขนาด 0.5 นะคะ แบบนี้ ทรงเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นปากกามูจิแบบกดสีดำนั่นเองนะคะ เป็นขนาด 0.5 เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นขนาด 0.5 นะคะ เราสั่งมา 2 แท่งนั่นเองนะคะ ก็จะเหมือนกันเลย ปากกามูจิแบบกดสีแดงนั่นเองนะคะ เราก็สั่งมา 2 แท่งเหมือนกัน ขนาดก็จะเป็นขนาด 0.5 นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเหมือนกันหมดเลย แล้วเราชอบทรงนะคะ ของปากกามูจิคือมันเป็นทรงที่แบบธรรมดาแต่ว่าเราชอบมากๆนะคะ ดินสอกดของมูจินั่นเองนะคะทุกคนนี้เราอยากได้มันนานมากนะคะเราก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นเครื่องเขียนมูจิทั้งหมดที่เราสั่งมานั่นเองนะคะ ราคารวมทั้งหมดที่สั่งมาเนี่ยก็ 439 บาทนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปซื้อตามนะคะ เราก็จะทิ้ง IG ไว้ให้ตรงนี้เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เย้
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らはパーサムニアの影みたい抱えきれ。